สวัสดีคนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง 8-15 พฤศจิกายน 2563 นะคะ คนวันพฤหัสบดีเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ส้มมะด้วย ฟังคลิปนี้จบแล้วชื่นชอบกดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนวันพฤหัสบดี สามารถดูประกอบการตัดสินใจสัปดาห์นี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง สิ่งไหนดีสิ่งไหนที่ต้องเฝ้าระวังทำให้เพื่อเป็นแนวทางทำให้เพื่อเป็นคำแนะนำประกอบการตัดสินใจนะคะ ขอคนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ปัญหาภูมิแพ้ ปัญหาเป็นหวัดคัดจมูกหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคระบบทางเดินหายใจต่างๆ หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดลมหรือความดันโลหิตนะคะ เลือดจะไปลมจะมาต่างๆ ความดันสูง ความดันต่ำ หน้ามืดวูบต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเลือดลม เกี่ยวกับความดันเนาะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแรงด้วยเนาะ ช่วงนี้เนี่ย จะเป็นในลักษณะที่ว่า อารมณ์ร้อน ใจร้อน หงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหมด แล้วมีความอยากรู้อยากเห็น มันทำไมไม่สำเร็จสักที ทำไมมันไม่ได้สักที หรือบางครั้งมันมีเรื่องให้วุ่นวายใจทั้งเรื่องของตัวเองและเรื่องของชาวบ้าน เพราะฉะนั้นเตือนไว้อะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราคนวันพฤหัสบดีอยากให้โฟกัสอยู่ที่ความสุขความสำเร็จของตัวเอง ไม่ได้บอกว่าเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงว่าถ้าเราไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องชาวบ้านแล้วมันเป็นปัญหาเนี่ย สนใจใส่ใจแต่เรื่องของตัวเองดีกว่านะคะ ท่านใดท่านไหนมีเรื่องไม่สบายใจแล้วอยากจะดูดวงส่วนตัวกับส้มมะทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาท มันจะมีหลายแพ็กเกจนะคะ ราคาเริ่มต้น 59 บาทเท่านั้น ส่งข้อความมาในเพจส้มมะพยากรณ์แล้วจะมีรายละเอียด ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะสอบถามเข้ามากันได้ ส้มมะพยากรณ์ยินดีให้บริการทุกๆคำถามต้องการคำตอบเวลาที่เราไม่สบายใจเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ พร้อมจะรับฟังเนาะ คนวันพฤหัสบดีสำหรับเรื่องของการงานเนี่ย ราชินีไม้เท้าแล้วมันมีเด็กถือดาบแล้วมีในเรื่องของ สี่ไม้เท้าจริงๆความสุขความสำเร็จความเจริญมั่นคงหลายท่านที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานอยากลาออกอยากจบอยากได้ที่ทำงานใหม่แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้สมหวังดังใจเสียทีเดียวเพราะว่า มันมีเรื่องของการรอคอยเกิดขึ้น คนรองานไปสมัครงานรอประกาศรอสัมภาษณ์รอเรียกบรรจุจะงานรัฐวิสาหกิจจะงานเอกชนหรืองานราชการช่วงนี้มันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจจะบังเกิดความล่าช้าแล้วทำให้คุณเนี่ยเกิดหงุดหงิดอารมณ์เสียแต่ถามว่ามีข่าวดีไหมส้มมะยังยืนยันว่าถ้าใครรองานว่างงานอยู่ตกงานอยู่รอคอยการเรียกสัมภาษณ์การสอบบรรจุหรือรอคอยการเรียกไปให้เริ่มงานการประกาศผลจะประสบความสำเร็จสี่ไม้เท้าก็คือการแสดงความยินดีคนที่เปลี่ยนงานรอบนี้จะได้อยู่ยาวๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า สี่ไม้เท้าเนี่ย มันหมายถึงความมั่นคงถ้าเปลี่ยนงานรอบนี้แล้วจะอยู่ไปยาวๆจะไม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยๆอีกแล้วแต่สำหรับใครที่รอคอยการโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถพิสูจน์ตัวเองกันหน่อยจริงๆคนคุณเนี่ยเป็นคนเก่งคนอึดคนแกร่งแล้วคนวันพฤหัสเป็นคนที่มีสติปัญญาดีแล้วที่สำคัญเป็นคนที่มีเหตุผลมีความรู้รอบด้านวิชาการรอบตัวแต่สัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีเรื่องให้หงุดหงิดอารมณ์เสียช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดพูดจาอะไรให้คิดก่อนพูดกับการอยากรู้อยากเห็นซุกซนจะเป็นเหตุอย่างที่บอกไปอย่าไปยุ่งเรื่องของใครการสอดรู้สอดเห็นเนี่ยจะนำมาซึ่งปัญหามาให้แล้วบางครั้งคนเกิดวันพฤหัสเห็นอะไรขัดใจไม่ได้ดั่งใจพูดทันทีช่วงนี้มันเหมือนจะยับยั้งชั่งใจไม่อยู่อะไรก็ขัดหูขัดตาขัดใจไปหมดแล้วจะเก็บอารมณ์เก็บอาการไม่อยู่บางคนชักสีหน้าบางคนพูดจาออกไปตรงๆโดยไม่แคร์เลยว่าคนฟังจะรู้สึกยังไงอันนี้ต้องเตือนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะอดทนไว้ให้มากแล้วความสำเร็จจะมีแล้วช่วงนี้เนี่ย คนวันพฤหัสบดีจะเหนื่อยหน่อย จะเหนื่อยเพราะว่า มันเป็นดวงน้ำพักน้ำแรง จะต้องอึดจะต้องอดทนแล้วจะต้องแกร่งจริงๆแล้วต้องใช้น้ำพักน้ำแรงของตัวเองจนสุดกำลังความสามารถเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะหวังพึ่งพาใครไม่ได้แต่ท้ายที่สุดถ้าคุณผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้คุณจะเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วคนวันพฤหัสบดีช่วงนี้อย่าทะเลาะกับใครอย่าเถียงกับผู้ใหญ่อย่าดื้ออย่ารั้นเพราะว่า บางคนก็อาจจะมาพูดกับเรามาบอกมาเตือนเราด้วยความปรารถนาดีการที่เรารู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะอย่าไปเถียงเขาอย่าไปตีความเจตนาดีของเขาเนี่ยเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขามาบอกเราการที่เขามาแนะนำเราการที่เขามาให้ความรู้มาแนะนำหรือมาตักเตือนเราอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นความหวังดีไม่ได้มีความประสงค์ร้ายแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปอารมณ์เสียอย่าไปชักสีหน้าใส่ใครนะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการก็เหมือนกันช่วงนี้มันอาจจะมีในเรื่องของลูกน้องบริวารอาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างพูดจาดีๆบอกดีๆสอนดีๆช่วงนี้บอกเลยว่าอย่ามีเรื่องกับใครอย่ามีปัญหากับใครอย่าไปงัดข้อกับใครเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะทุกคนเขาจะรู้สึกว่า คุณไม่น่ารัก พอคุณไม่น่ารักแล้วอะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเอือมระอาไม่อยากช่วยไม่อยากบอกไม่อยากพูดอะไรแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีนิ่งไว้เห็นอะไรไม่ถูกไม่ต้องก็ตามข่มใจไว้หรือถ้าจะพูดขอให้เลือกใช้คำพูดที่ดีหลีกเลี่ยงการพูดตรงๆกำปั้นทุบดินไม่แนะนำทุกกรณีนะคะ ส่วนความรักถ้าเป็นคุณผู้หญิงในระยะนี้คนที่โสดอยู่เป็นจังหวะอาภัพรักความรักไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้อารมณ์ไม่นิ่งแล้วคนเข้ามาเนี่ยงี่เง่าเอาแต่ใจไม่ได้ดั่งใจเราแล้วเรารู้สึกว่าถ้าได้คนที่ง้องแงงถ้าได้คนที่ไม่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำถ้าได้คนที่มันไม่ตอบโจทย์ตรงใจฉันรู้สึกว่าฉันไปเอาที่ความสุขความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานฉันก่อร่างสร้างตัวสร้างเนื้อสร้างฐานะแบบนี้จะดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดถ้าคนวันพฤหัสช่วงนี้เนี่ยมีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะโดยเฉพาะคนที่ไม่เก่งเลยคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วคนที่ไม่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำอะไรเลยเอะอะจะให้คุณเป็นช้างเท้าหน้าตลอดพูดแนะนำอะไรปรึกษาอะไรไม่ได้เลยแบบนี้คนวันพฤหัสบดีไม่ชอบเพราะฉะนั้นไม่ชอบก็ไม่เป็นไรถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่มันยังไม่ตอบโจทย์ก็เอาเวลาไปโฟกัสไปใส่ใจกับเรื่องงานดีกว่านะคะส่วนคนมีคู่ที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานย้ำว่าคนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานอยากจะแต่งงานอยากจะลั่นระฆังวิวาห์มีเกณฑ์จะได้มีข่าวดีมีเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานหรืออะไรใดๆเกิดขึ้นเพราะว่า สี่ไม้เท้าต้องยอมรับว่า คนที่คบกันมาเป็นเวลานานรู้เช่นเห็นชาติรู้สันดานรู้นิสัยยอมรับในข้อเสียของกันและกันได้แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยกันได้ดีแต่ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกแหละสำหรับคนวันพฤหัสลดความเกลี้ยกล่อมลดความรุนแรงลดความเอาแต่ใจลงบ้างแล้วการที่คุณขี้หึงขี้หวงขี้ประชดเนี่ยไม่ช่วยอะไรกับบางคนเนี่ยโอ้โหอยากรู้อยากเห็นสอดส่องเกิดความระแวงไปไหนทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไรบอกมานะรายงานมานะต้องติดตามทุกฝีก้าวอันนี้อยากจะให้คนวันพฤหัสบดีลดลาวาศอกลงบ้างไม่งั้นมันจะดูว่าคุณเป็นคนงี่เง่าและเป็นคนน่ารำคาญแล้วมันจะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะอะไรที่มันดูรุ่มร่ามรุงรังคนวันพฤหัสต้องย้อนกลับมาพิจารณาตัวเองนะคะค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนี่คือคำเตือนจากส้มมะพยากรณ์ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยตรงนี้การเงินก็ยังมั่นคงอยู่แล้วหลักๆการเงินเนี่ยถ้าติดขัดประการใดอาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเครือญาติญาติพี่น้องหรืออาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลในครอบครัวหรือพ่อแม่นะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวให้การสนับสนุนดีแต่หลักๆเงินของคุณมาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงมือลงแรงนะคะจำไว้เลยว่าอย่าไปคิดอย่าไปคาดหวังกับเรื่องของโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะว่าเสี่ยงดวงไปแล้วเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการได้ไม่คุ้มเสียหรือช่วงนี้แม้แต่การจะเอาเงินไปลงทุนจะไปทำอะไรต่อยอดช่วงนี้ยังไม่แนะนำ คนวันพฤหัสเนี่ย ช่วงนี้จะใช้เงินจะใช้จ่ายอะไรให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีวางแผนในระยะยาวให้เกิดความมั่นคงอย่าใจร้อนมันจะหาเรื่องเสียเงินโดยใช่เหตุเพราะฉะนั้นจะคิดจะใช้จะจ่ายอะไรให้รอบคอบให้คิดพิจารณาอย่าเอาความคิดตัวเองเป็นที่ตั้งและอย่าตามใจมากเกินไปแล้วท้ายที่สุดแต่จะมาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่น่าไปเสียเงินตรงนั้นเลยไม่น่าไปซื้อตรงนี้เลยไม่น่าจะไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเรื่องของการใช้เงินเรื่องของการงานเรื่องของความรักสัปดาห์นี้เนี่ยมันเหมือนว่าดาวพุธเองดาวอะไรเองที่เกี่ยวกับการสื่อสารการพูดการเจรจามันทำให้คุณรู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจหัวร้อนอารมณ์เสียดังนั้นจะพูดจะจาอะไรให้คิดก่อนพูดแล้วพยายามอดทนและหนักแน่นมีเหตุผลให้ได้มากที่สุดส่วนสุขภาพก็เตือนไปแล้วนะคะพวกความดันเลือดลมความดันโลหิตระบบไหลเวียนหรือช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงเพราะฉะนั้นปรับอารมณ์ปรับสมดุลภายในร่างกายเนาะแล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นเสริมดวงด้วยการบูชาพระแม่อุมาเทวีและเสริมดวงให้มีคนเมตตาด้วยการบูชาพระแม่ลักษมีช่วงนี้เนี่ยการที่คุณมีทิฏฐิเยอะจนเกินไปแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากฟังใครไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณบางครั้งคุณเป็นสัตว์สังคมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมคุณจำเป็นต้องร่วมงานกับคนมากหน้าหลายตาแล้วคุณจะบอกว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณไม่อยากให้ใครมาบอกมาเตือนไม่ได้นะช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิพระประจำวันเกิดของคนวันพฤหัสบดีคือพระปางสมาธิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์หรือเทวดาประจำตัวขอให้ใจเย็นๆใจนิ่งๆและมีสติวันนี้ส้มมาลาไปก่อนฝากกดแชร์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook มาวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ